สวัสดีค่ะพี่น้องเช้าวันนี้วันต่อวันด้วยพระคำของพระเจ้าเช้าวันพฤหัสที่ 24 นะคะเช้านี้เราจะศึกษาจากพระเจ้าของพระเจ้าจากพระธรรม1 โครินธ์นะคะ1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อที่ 31 ถึง 33 นะคะ พระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าเพราะฉะนั้นเมื่อพวกท่านจะรับประทานจะดื่ม หรือจะทำอะไรก็ตามจงทำเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าอย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิวหรือพวกกรีกหรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไป และให้เป็นเหมือนข้าพเจ้าเองที่พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้พอใจทุกคนไม่ได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนมากมายเพื่อให้เขาทั้งหลายได้รับความรอด <coughs> เช้าวันนี้ ข้าพเจ้าได้ให้หัวข้อบอกว่าจงทำทุกสิ่งเพื่อถวายพระเกียรติแด่พระเจ้านะคะ คำถามที่คนทั่วไปมักจะถามกันก็คือว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรพี่น้อง แน่นอนถ้าหากชีวิตของเราได้รู้จักกับพระเจ้าแล้วเราจะพบ คำตอบนี้อย่างแน่นอนว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรแต่สำหรับคนชีวิตของคนที่ยังไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาก็อาจจะต้องแสวงหาคำตอบแสวงหา สิ่งที่เขาปรารถนาหรือแสวงหาสิ่งที่มาเติมเต็มหรือว่าสิ่งแสวงหาสิ่งที่จะมายึดเหนี่ยวจิตใจของเขาอย่างแน่นอนนะคะ พระธรรมตอนนี้นะคะอาจารย์เปาโลได้เขียนถึง คริสเตียนในเมืองโครินธ์ซึ่งจดหมายของท่านได้สอน แล้วก็หนุนใจพี่น้องที่นั่นณเวลานั้นแล้วก็ในเช้าวันนี้พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็จะสอนและหนุนใจเราทั้งหลายเองด้วยนะ สิ่งที่อาจารย์เปาโลได้กล่าว ตักเตือนพี่น้องที่โครินธ์ในเรื่องบอกว่าอย่าทำก็คือว่า อย่าให้เราทำให้ผู้ใดหลงผิดไป1 โครินธ์บทที่ 10 ข้อ 32 บอกว่าอย่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกยิวหรือพวกกรีกหรือคริสตจักรของพระเจ้าหลงผิดไปการที่อาจารย์เปาโลย้ำเน้นย้ำว่าพวกยิวหรือพวกกรีกหรือคริสตจักรของพระเจ้าก็หมายความว่าไม่ว่า กับคนที่เป็นพี่น้องคริสเตียนหรือพี่น้องที่ยังไม่ได้เป็นคริสเตียนก็ตามเราเองจำเป็นจะต้องระมัดระวังที่จะไม่ทำให้คนหนึ่งคนใดสะดุดนะล้มลงนะ มิฉะนั้นการกระทำของเราก็จะทำไมคะไม่ได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า มัทธิวบทที่ 18 ข้อ 6 ข้อที่ 7 บอกว่าแต่ถ้าผู้ใดจะทำผู้เล็กน้อยเหล่านี้คนหนึ่งที่วางใจในเราให้หลงไปให้หลงผิด ถ้าเอาหินโม่ก้อนใหญ่ผูกคอผู้นั้นถ่วงเสียทะเล <coughs> ที่ทะเลลึกก็ดีกว่า วิบัติแก่โลกนี้ด้วยเหตุให้หลงไปถึงจำเป็นต้องมีเหตุให้หลงผิดแต่วิบัติแก่ผู้ที่ก่อให้หลงนั้นให้หลงผิดนั้นนะคะ อาจารย์เปาโลบอกว่าอย่าให้คนหนึ่งคนใดสะดุดเราได้เพราะถึงแม้ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่เชื่อหรือไม่ได้เชื่อในพระเจ้าก็ตาม อย่าเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวนะคะ อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าเองได้พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจของคนทั้งปวงมิได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนทั้งหลายเพื่อให้เขารอดได้ ถ้าเราเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนะคะเราก็จะไม่สนใจใครเลยพี่น้องเราก็จะสนใจแต่ตัวเราเองเราอยากได้อะไรเราคิดอะไรหรือเราเองก็อยากให้คนอื่นตอบสนองในสิ่งที่เราคิด เราก็จะทำตามใจตัวเองเพื่อประโยชน์ของตัวเราเองนะคะ ซึ่งเราจะพบว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากอะไรคะความเห็นแก่ตัวพี่น้องการที่เราเห็นแก่ประโยชน์ของเราเองการที่เราเห็นแก่ความสุขสบายของเราเองการที่เราเห็นแก่ผลประโยชน์ของเราเองนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคริสเตียนนะ ที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าเราต้องไม่เห็นแก่ตัวเองเพราะสิ่งเหล่านี้อาจจะทำให้พี่น้องของเราสะดุดได้ ฟิลิปปีบทที่2ข้อ3 4บอกว่าอะไรคะอย่าทำสิ่งใดในทางชิงดีกันหรือถือดีแต่จงมีใจถ่อมถือว่าคนอื่นดีกว่าตัวอย่าให้ต่างคนต่างเห็นแก่ประโยชน์ของตนฝ่ายเดียวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นด้วย นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลได้เตือน และไม่เฉพาะที่อาจารย์เปาโลได้เตือนเท่านั้นแต่อาจารย์เปาโลก็แนะนำพี่น้องผู้ที่เชื่อณเวลานั้นแล้วก็แนะนำเราด้วยว่า เราจะมีชีวิตอย่างไรนะคะเราจะต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยใช้ชีวิตประจำวันของเราถวายเกียรติแด่พระเจ้าใน1โครินธ์บทที่10ข้อที่31บอกว่าเหตุฉะนั้นเมื่อท่านจะรับประทานจะดื่มหรือจะทำอะไรก็ตามจงกระทำเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า คำว่าจะรับประทานหรือดื่มก็หมายถึงว่าการที่เราดำเนินชีวิตประจำวันของเรานะคะส่วนคำว่าหรือจะทำอะไรก็ตาม หมายความว่า ไม่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย จะด้วยกายวาจาหรือท่าทีต่างๆไม่ว่าจะทำในที่ลับหรือที่แจ้งก็ตามให้ทุกอย่างต้องเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าการที่เราจะถวายเกียรติพระเจ้าต้องมีน้ำใจที่ดีงามต่อคนอื่นพี่น้อง1โครินธ์บทที่10ข้อ3บอก33บอกว่าอะไรคะข้าพเจ้าเองได้พยายามทำทุกสิ่งเพื่อให้เป็นที่พอใจของคนทั้งปวงมิได้เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่เห็นแก่ประโยชน์ของคนทั้งหลายเพื่อให้เขาได้รอดได้ไม่เพียงแต่เราจะไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวของเราเท่านั้นแต่เราต้องเอาประโยชน์ของตนเองเป็นที่ตั้งเราต้องมีน้ำใจที่ดีงามในการช่วยเหลือคนอื่นทำความดีงามแก่พี่น้องให้เขาได้ชื่นชมยินดีไม่ได้ชื่นชมยินดีในตัวของเราเองนะคะพี่น้องแต่ชื่นชมยินดีในพระเจ้าที่เราได้เชื่ออยู่เท่านั้นเอง ใน1โครินธ์บทที่10ข้อ23 24บอกว่าอะไรคะเราทำสิ่งสารพัดได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ จะทำนั้นได้นั้นเป็นประโยชน์เราทำสิ่งสารพัดได้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่จะทำให้เจริญขึ้น <coughs> อย่าให้ผู้ใดเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวแต่จงเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นอาจารย์เปาโลไม่เพียงสอนแต่ท่าน มีชีวิต แล้วก็ทำให้เราเป็นแบบอย่างให้เราเห็นว่าสิ่งที่ท่านพูดท่านทำได้จริงๆและท่านพยายามทำทุกสิ่งเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของคนอื่นเสมอนะคะ การที่เราจะถวายเกียรติพระเจ้าด้วยเราเองต้องมุ่งมั่นโดยเฉพาะทำให้พี่น้องผู้ที่ยังไม่เชื่อได้รับความรอด ความมุ่งมั่นของอาจารย์เปาโลก็คือเพื่อให้ทุกคนได้รับความรอดเพราะนี่เป็นอะไรคะเป็นพระมหาบัญชาของพระเยซูคริสต์ที่ทรงสั่งสอนไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ แน่นอนถ้าเรารักพระเจ้าเราเองก็ต้องเชื่อฟังพระองค์และเราก็ต้องทำตามพระมหาบัญชาของพระองค์นั่นคือนำคนเหล่านั้นมาถึงความรอดของพระเจ้า2โครินธ์บทที่4ข้อ15บอกว่าเพราะว่าสิ่งสารพัดนั้นเป็น ไปเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลายเพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนจำนวนมากก็จะมีการขอบพระคุณมากขึ้นเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า เมื่อคนเหล่านั้นได้เห็นถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าจะมีการขอบพระคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทั้งหลายผู้ที่เป็นผู้เชื่อในพระเจ้าเรามีส่วนปฏิบัติในการรับใช้พระเจ้าหรือหน้าที่ของคริสตชนทั้งหลาย คือการทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้าให้สำเร็จนะการถวายเกียรติพระเจ้าต้องมีแบบอย่างชีวิตที่ดีงาม1โครินธ์บทที่11ข้อ1บอกว่าท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าตามปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์อาจารย์เปาโลกล้าที่จะขอพี่น้องที่โครินธ์และเราทั้งหลายให้เลียนแบบอย่างท่านนะเพราะว่าท่านได้กระทำตามแบบอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงเป็นแบบอย่างให้ท่านแล้ว พี่น้อง ไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำพูดความคิดการกระทำ ไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตาม ขอหนุนใจให้เราทั้งหลายทำทุกสิ่ง เพื่อเป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้าองค์เดียวให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สาธุการข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่ทรงหนุนใจเราทั้งหลาย ให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าไม่ว่าจะเป็นคำพูดความคิดและการกระทำของข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อให้ทุกสิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นที่ยกย่องสรรเสริญพระนามของพระองค์ เพื่อให้พระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของข้าพระองค์หลายเสมอขอพระองค์ทรงเมตตาให้ถ้อยคำของพระเจ้าเป็นที่หนุนใจเตือนสติข้าพระองค์ทั้งหลายในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าในทุกๆวัน เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องในเช้าวันนี้นะคะ